แฟนพี่แน่ใจเป็นใครเหรอครับ พวกเรารู้จักหรือเปล่า
เขาก็เลิกกันไปแล้วไงจะไปรู้เยอะทำไมล่ะ คงมีเหตุผลอะไรแหละถึงคบกันเร็วเลิกกันเร็วปานแสงแบบเนี้ย
บางทีอะความรักครั้งเก่าก็มีผลกับความรักครั้งใหม่ได้นะคะอย่างแฟนเก่าหนูอะหนูเป็นฝ่ายให้ตลอดเลย แต่กับคนใหม่อะ หนูเป็นฝ่ายรับข้างเดียวจนเกรงใจอะ หนูก็เลยชอบเขา คือหมายถึงถ้าไม่มีคนเก่ามาเปรียบเทียบอะหนูอาจจะไม่ได้ชอบคนใหม่ขนาดนั้นก็ได้นะคะ
นี่คุณชอบคนใหม่เพราะ เหตุผลเนี้ยเหรอ
ก็ไม่แปลกนี่ คือไม่ใช่ว่าเมเปิลงกนะ แต่ประเด็นก็คือเวลาที่เราเลิกกับแฟนเก่าอะเราก็อาจจะหาแฟนใหม่ที่แตกต่างกันคนละขั้วเลยก็ได้
อืม
เหมือนเขาไง
อืม
ที่เลิกกับนั่นอะ แล้วก็เปลี่ยนมาคบกับเธอคนละขั้วเหมือนกันเลยใช่ไหม
อ่า แล้วเมเปิลล่ะ นี่เอาเวลาที่ไหนไปคบหาดูใจกันเนี่ยฮะทำงานก็ทุกวันอยู่แล้วอะ
เออจริงเลิศ
อันที่จริงหนูก็ไม่มั่นใจนะคะ คือ เขาจูบกับหนูสองสามครั้งเดทสองสามครั้งแล้วเขาก็ซื้อของขวัญให้หนูสองสามชิ้น แต่
แต่อะไร
แต่เขายังไม่เคยขอหนูเป็นแฟนเลยสักครั้งอะ แล้วก็ไม่เคยบอกรักด้วย หนูจะมั่นใจได้ยังไงอะคะ ใช่ไหมคะ
ขนาดนี้ยังไม่ชัดอีกเหรอ ใช่ไหมครับ
ก็ไม่ใช่อะสิ ผู้ชายอาจจะกำลังหาทางชิ่งอยู่ก็ได้ ถึงทำเป็นหมาหยอกไก่ไม่พูดอะไรผูกมัดตัวเองไง
จริง
ฉันว่าชัวร์เลย
ไม่จริงครับ คือ ผมชอบเมเปิล เราคบกันมาได้เดือนหนึ่งแล้วครับ เมเปิล คุณฟังผมไว้นะ ผมจะบอกรักคุณแน่ตอนที่เราไปเที่ยวกัน เพราะฉะนั้น พี่เปียว เสาร์อาทิตย์นี้ห้ามสั่งงานเราเด็ดขาดนะครับ
โอเคค่ะ ได้เลย แมนได้ใจอยู่นะเนี่ย
เขาคือคนที่จูบเธอตอนนั้นใช่ปะ
อะไรยังไงจะไปเที่ยวไหนกันเนี่ย
เล่ามาเร็ว
สวัสดีค่ะ เมเปิลค่ะ
อ่ะ อย่าไปสั่งงานเขานะคุณเบียว
อุ้ยค่ะ
นี่นายโทรมาแบบนี้พวกเขาก็รู้หมดสิว่าเป็นนายอะ
ก็ฉันพูดออกไปตั้งขนาดนั้นน่ะ เธอยังกลัวพี่เขาไม่รู้กันอีกเหรอ
แล้วนายโทรมาทำไมอะ
ก็เธอยังไม่ตอบฉันเลยอ่ะ ฉันบอกไปแล้วว่าฉันชอบเธอ แล้วเธอคิดยังไงกับฉันนะ ตกลงนี่ เราเป็นแฟนกันเปล่าอะ ไม่เหรอ ไม่ใช่ปะ
ฉันชอบนาย